ขอบฟ้าแม้จะยาวไกลแผ่นดินทั้งน้ำกว้างใหญ่ไม่เท่าความรักโปรดรู้ว่าทั้งหัวใจ เมื่อมีคำว่ารักให้ใครไม่เลิกราด้วยแรง พลัง ความหวัง จากนี้ สุดลม
คือถ้าหัวใจหลักของ Inow เนี่ยนะที่เราจะต้องเก็บไว้ให้ได้เลยคือเรื่องนี้มันแสดงให้เห็น ถึงผู้ชายคนหนึ่งที่เกิดมาพร้อมสมบูรณ์ทุกอย่าง และเกิดมาพร้อมกับภาระหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ Inow เป็นลูกกษัตริย์เพราะฉะนั้นเป้าหมายคือว่าจะต้องกลับมาครองเมืองเป็นกษัตริย์องค์ต่อไปใช่ไหมแต่ Inow เนี่ย มีจุดบกพร่องคือเอาแต่ใจตัวเอง ด้วยความที่เกิดมาแล้วเพียบพร้อมทุกอย่างเนี่ยก็เลย อยากได้อะไรก็ต้องได้มันถึงทำให้ Inow เนี่ย ต้องพลัดพรากจากคนที่รัก
ในเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นหนังเป็นละครเป็นนิยายเป็นอะไรเนี่ยมันจะมีพระเอกอยู่สองแบบจะมีพระเอกแบบที่แบบเราเกิดมารวยดีแล้วก็ เป็นคนดีอ่ะพระเอกที่เป็นคนดี ตลอดทุกอย่างแต่ตัว Inow เนี่ยจะเป็นอีกแบบเหมือนเป็น anti-hero หน่อย จะเป็นแบบพระเอกที่มีสิ่งดีๆเยอะ เป็นเทพเป็นลูกครึ่งเทวดา แข็งแรงเก่งหน้าตาดีแต่ว่าก็จะมีส่วนไม่ดีด้วยซึ่งมันผมชอบตัวละครแบบนี้เพราะว่า มันเหมือนจริงมากขึ้นเพราะว่าไม่มีคนที่ดีอย่างเดียวหรือเลวอย่างเดียวจะมีคนที่กึ่งกึ่งกึ่งแต่สิ่งที่สำคัญคือมันคน อย่าง Inow เนี่ยจะมีคุณธรรม คือจะมีความเป็นแบบเป็นคุณธรรมความดีอยู่ในตัวแต่จริงๆเขาก็มีเจ้าชู้ มี หลงเชื่อผู้หญิงบ้างหลงผิดบ้างดื้ออะไรอย่างเงี้ยครับผมเลยชอบก็เหมือนนะผมเป็นคนที่เป็นคนดื้อเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไม่ว่าผมจะมีสิ่งดีๆบางอย่างผมก็มีสิ่งไม่ดีหลายอย่าง มันก็ผสมกันไปซึ่งผมถึงชอบตัว Inow เนี่ยครับ
ตัว Inow ก็แสดงโดยคุณสเตฟาน สเตฟานเหมาะมากเลยเพราะว่า Inow ในเวอร์ชั่นนี้จะเป็นบุคลิกของเจ้าชายเพลย์บอยเจ้าชายที่มีความรักมากมายเจ้าชายที่แบบว่าไปเจอผู้หญิงคนไหนก็ หลงรักแล้วก็ในขณะเดียวกันก็มีความเก่งกาจในการบู๊การรบในการรบของเราเนี่ยก็อาจจะเห็นการรบในรูปแบบใหม่ไม่ใช่ไปขี่ม้าฟันดาบเหมือนในโบราณนะคะเราก็อาจจะมีทั้งใช้อาวุธยิงกันสู้กันแล้วก็เราก็ยังมีการ ไม่ทิ้ง อาวุธโบราณแล้วก็เจ้าชาย Inow ก็ยังมีกริชที่เป็น อานุภาพสเตฟานให้ความร่วมมือในการถ่ายทำเป็นนักแสดงมืออาชีพ ก็อย่างที่เป็นข่าวก็ <laughs> มีป่วยบ้างอะไรบ้างก็เพราะว่าเขาทำงานหนัก
คือตอนแรกอ่ะ ผมป่วยเป็นไข้ผมก็ไม่รู้เป็นไรแล้วเจ็บคอ เขาบอกเป็นทอนซิลอักเสบ ผมก็ไปรักษาตัวอยู่ประมาณหลายวันอยู่เหมือนกันครับแล้วก็ได้หน้ามืดไปใช่ไหมที่กองเพราะว่ามันร้อนแล้วมันอับอบมากเลยครับ พอไปเสร็จผมไม่ดีขึ้นแต่คอเริ่มหายเจ็บแล้วพอไปเช็คเลือดตรวจเลือดอีกทีเขาบอกเป็นไข้เลือดออกก็พยายามมาถ่ายเพื่อ ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามครับก็
รุ่งเรืองฤทธาศักดาเดชได้ดำรงนักเรศเขตขัน พระเชษฐาของกรุงบุเรปัน ถัดนั้นกองดา ธานี องค์หนึ่งครองกลังบุรีรัตน์ องค์หนึ่งครองสิงหสารีเฉลิมโลกโลกา ธาตรีไม่มีผู้รอต่อรี ระบือลือทั่วทุกประเทศย่อมเกรงเดชเดชา อาญาสิทธิ์บำรุงราชดับเข็นอยู่เป็นนิจ โดยทางทศพิธ ราชธรรม
แล้วว่า อนิจจาความรัก พึ่งประจักษ์ ดังสาย น้ำไหล ตั้งแต่ จะเชี่ยวเป็นเกลียวไป ที่ไหน จะไหลคืนมา สตรีใด ในพิภพจบแดน ไม่มีใครได้แค้นเหมือนอกข้า ด้วยไฟ รัก ให้เกิดพักตรา จะมี แต่เวทนาเป็นเรื่องนี้ โอ้ ว่าน่าเสียดายตัวนะ เราเชื่อลิ้นหลงรัก จึงช้ำจิตหา จะออกชื่อ เมื่อทั่วไปทั่วที เมื่อพลั้งคิด ผิดแล้ว จะโทษใคร